สวัสดีครับ ผมจิรเดช รถบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมมานำเสนอนะครับ รถสวยๆเหมือนเดิมนะครับผม Honda Accord โฉม Gen แปด นะครับ นี่นะครับ หล่อๆทรงดีแล้วนะครับผม ชุดแต่ง Mugen รอบคัน แม็กแท้ขอบ ยี่สิบ นะครับผม สวยคลีนๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ สวยเต็มพอดีซุ้มเลย ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ปลายท่อคู่เดินเลทออกจริงนะครับผม ท่อคู่ออกจริงนะครับคันนี้ ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนัก ครับสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนตลอด คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ สองจุดสี่ Navigator นะครับผม หล่อๆทรงดีเลยนะครับ fitment สวยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานไม่มีแตกขาดนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์หลังใช้งานได้นะครับ แผงประตูสวยนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานได้ครบ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ ออปชั่นครบนะครับ ปรับเกียร์มือ Paddle Shift นะครับ ปรับเกียร์ที่มือได้เลยครับ จอ Navigator นะครับ ภายในสวยนะครับ สวยสะอาดเลยนะครับ คาสวยใสๆนะครับ สีสันรอบๆตัวรถนะครับผมประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าสวยเลยครับไฟหน้าใสๆนะครับ คันนี้แต่งเป็น Minor Change แล้วนะครับผม แต่งหน้าเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้ว ห้องเครื่องสวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม หล่อๆเลยนะครับ สำหรับ Accord คันนี้นะครับผมเป็นรุ่นท็อปนะ สองจุดสี่ Navigator นะครับผม ราคาเปิดไว้ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวรถเป็นปี ศูนย์แปด นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้าน ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ สิบเอ็ด สิบสอง ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะครับ หรือว่าโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก นะครับ สวยๆ ทรงดีอย่างนี้ราคาไม่แพงนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ